ไก่บ้านพี่น้อง โลละ 170 โอ้ ต้มเบิดโตนี่คักเลย อู้ งามเว้ย
อันนี้ขายโลเท่าไหร่คะ โลละ 200 ค่ะ เจ๊พอป่ะ เออ เอาโลครึ่ง คิดอันนี้เท่าไหร่อ่ะเอาโลครึ่ง
ฮะ โลละ 200
มันเหมือนกัน
ตอนนี้ก็มาฮอดขั้นตอนปรุงแล้วทุกคนเนาะ โอ้ เมื่อกี้นี่ลืมถ่ายให้เบิ่ง จนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถือว่าพร้อมเสิร์ฟ อ่ะ ซิม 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 แซ่บบ่ เอาซิมเบิ่ง แบบนี้ต้องข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวคำใหญ่คุย เอา เอ้ย เดี๋ยวบ้านเท่านั้นนะ อื้อหือ สบายดีพี่น้อง วันนี้ก็มาซื้อกุ้งอยู่ตลาดเนาะทุกคนเนาะ นี่